มือใหม่ปั้นช่อง reels รู้ยัง reels ไม่มีกฏชุมชน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดสิบแปด นะครับ มีปุ่มอะไรตรงนี้ก็ฝากนะครับ กดให้หมดแล้วก็แชร์ไปที่ story ของคุณและอย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กนะครับ ทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงพูดพูดหัวข้อนี้ ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยที่กำลังปั้นช่อง reels เนี่ยก็ไปฟังคนนั้นไปฟังคนนี้กูรูที่คุณคุณไปฟังกันผมเห็นก็มีแต่ทุกคนที่เข้ามาเล่นอ่า reels นั่นแหละก็ใช้ประสบการณ์ แต่ผมจะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ครับ อีกหนึ่งประสบการณ์ที่พวกเราอ่ะไม่ค่อยทำกันคือพวกเราไม่ยอมไปท่องยุทธจักรของ reels ไม่ยอมไปเปิดดูคลิปคนอื่น แล้วเราไปลองดูครับ ผมเห็นเนี่ยบางอย่างที่เราบอกว่าผิดกฏชุมชนเนี่ยนะครับอย่างเช่นโป๊เปลือยอนาจารเนี่ยผมเห็นบางคนเนี่ยเขาถอดเสื้อนะครับ โฆษณาก็เข้า ใส่ชุดว่ายน้ำโฆษณาก็เข้าทำอะไรที่ผิดกฎชุมชน โฆษณาก็เข้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปสังเกตครับ เราลองไปเปิดเลื่อนฟีดฟีดดูว่าใน reels เนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นยังไง แนวการทำคลิปเป็นแบบไหน อย่ามัวแต่ไปโฟกัสฟังคนนั้นไปฟังคนนี้เพราะกูรูที่คุณฟังกันอ่ะเขาก็เป็นแค่กูรูที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาปั้นตัวเองขึ้นมาทางนั้นแหละครับ ฟังคนนั้นมาพูดทีฟังคนนี้มาพูดทีหนึ่งแล้วพวกคุณก็ไปนั่งฟังแล้วคุณก็นั่งเชื่อ บางคนเนี่ยเล่นมานานมากแล้วนะมีผู้ติดตามเป็นแสนอ่ะมันไม่แปลกหรอกครับ บางคนมีตัวตนอยู่แล้วมันก็ไม่แปลกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆครับ reels เนี่ยศึกษาตัวเองทำตัวเองครับ มันอาจจะไม่มีกฏชุมชนก็ได้